เหนื่อยจัง ทำไมมันโทรมขนาดนี้เนี่ย หน้ามีแต่ฝ้าแต่กระเต็มเลย แม่หมวยนะคะ อายุ 62 แล้วค่ะ ช่วงก่อนนะคะ ไม่ค่อยได้ดูแลผิวหน้าเลยค่ะ โดนแดดบ่อย ทำอาหารอยู่หน้าเตาหน้าโทรมมากๆเลยค่ะ มีแต่ฝ้ากระแล้วก็ริ้วรอยตามมาเต็มเลยค่ะ แต่ยังดีนะคะ มีเซรั่มมัทนามากู้หน้าได้ดีมากเลยค่ะ ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ หน้าฉ่ำมาก ทาไปแล้วนะคะ ผิวนี่ฟูเด้งมากๆเลยค่ะ เมื่อก่อนนะคะ ใช้ครีมสารพัดก็ไม่เห็นผลจนได้มาใช้เซรั่มตัวนี้ละค่ะ ตัวนี้นะคะเขามีไฮยาลูรอน 8 ชนิด สารสกัดจากกุหลาบอีก 5 ชนิดเลยค่ะ เนื้อเซรั่มก็เข้มข้นมากๆเลยนะคะ เกลี่ยง่ายซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ แต่งหน้านะคะ ติดทนนานทั้งวันเลยค่ะ ใช้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ฝ้ากระจางหายไปหมดแล้วค่ะ